เออนะนะนะ นี่ไหม ไปเที่ยวไปรับพี่เนาะ โอ้ดีใจเหรอลูกโอ้ดีใจดูท่าเด็กดีใจ <laughs> จะไปรับพี่ที่ bus station bus stop ไปรีบไป เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่ไม่เห็น ชอน ชอนเอ้ย ไปเดินดีๆลูก ดีใจได้ออกข้างนอก อยู่บ้านทั้งวัน ช่วงนี้น้ำมันแพง แม่ต้องเดินไป รับลูกชายนะคะ ไปไปทางนู้นลูกพี่มาทางนู้น เอาไปไหนแล้วล่ะ ชอน เอา มันยางอ้อมกันให้ยังระบาดนี่ ก็จะไปถึงมาเร็วๆ นู่นพี่ดอนมาทางนู้นนู่น ตรงนู้นค่ะ น่ะตรงป้ายสีเหลืองอะ ที่แบนดอนลงรถมันเป็น bus stop เอา ยังไปยังมาจะให้แม่อุ้ม จะให้แม่อุ้มหวะ ก็บอกอุ้มแล้วเนาะใหญ่แล้วจะให้แม่อุ้มเหรอ โอ้โหแม่ไม่อุ้ม <laughs> เห็นบ่ช่อนเห็นกระรอกบ่ช่อน อีหยังน่ะ กระรอกนั่นน่ะกระรอกนั่นน่ะ <laughs> มันจะมีคลองนะคะ ถ้า summer นี่จะสวยอยู่ โอ้ยโอ้ยน้ำเกี้ยวลูกไส้ข่อย <laughs> อย่าเข้าไปไม่แล้ว นั่นนั่นนั่นเสียงนกมา เสียงนกเห็นหวานเสียงนกนะ ฮะ เสียงอีกา ก๊อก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  โอ้ยคนบ่เคยออกมาทางนอก <laughs> เป็นยังไง หนาวบ่ ต้องมาถ่าทั้งนี้ค่ะเพราะว่า เดี๋ยวแบนดอนจะมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นไก่มา มามีก็จะขามไปทั้งพุ่นค่ะจะขามไป ถาทั้งถนนเพราะว่าบ่อยากให้ลูกชายขามถนนมาทั้งนี้จ้ะ รถเส้นนี่เขาก็แล่นเร็วอยู่ ค่อนข้างจะแล่นเร็ว เอาไว้ใกล้ๆก่อนขามไปก่อนบ่ได้ ย่านช่อนไปขี่ใส่ทางนั่นเขา เนี่ยขี่ไปใส่ป้ายใส่หยังเขาไปเหี่ยวใส่ของเขา ขี่ใส่แถวป่าเนี่ยบ่เป็นหยังค่ะบ่ได้เอาถุงออกมา เอาหมาออกมาเดินอยู่อเมริกาเนี่ยต้องได้เอาถุงเก็บขี้เก็บเหี่ยวมานำนะคะเหี่ยวบ่ต้องเก็บค่ะเก็บแต่ขี้ เนาะชอน ชอบไหม ชอนชอบไหม มักหวะ เวลามากบ่ดีใจหวะ <laughs> เวลาเป็นหยังให้แม่อุ้ม เพิ่นย่านกับเพิ่นย่านเสียงเพิ่นสิให้แม่อุ้มให้อุ้มบ่อุ้มไหม ให้อุ้มไหม
Can I play with my friend today?
ไม่ได้แม่ทอดขนมอยู่
What?
เอามามาจูงเอามาเนี่ยเพิ่นสิเล่นกับหมู่เพิ่นเนี่ยเพิ่นนะ
Can she, can he come at our house and play?
No ไป
Hi, Tommy.
Today is Monday. Go to do homework.
Tommy. Tommy, I'll see you at your house today. Oh, oh wait, we can't.
Monday ลูกวันนี้ Monday รู้ไหมวันนี้ Monday
Yo. Yeah. I, I, I'll ask them, can I be, get...
รถเขาจะไปนะให้รถเขาไปก่อน อืม บ๊ายบายให้แม่จับเหรอเอ้า
Tommy!
ไม่เอาน้องเหรอ ไหนให้แม่บอกว่าให้แม่จูงน้องมา
Dad, you want to pet him before you go?
ไปละนัดกัน พวกขี้เหงื่อทั้งหลายนี่ นัดกันสิไปเล่นบ้านนั้นบ้านนี้ ชอนยาน <laughs> นอไม่ต้องวิ่ง วิ่งทำไม บ้านใครบ้านมัน แล่นให้ยังลูก แม่มันเกี่ยวขาน้องน่ะ แม่ไม่พาน้องมารับนะวันหลังอ่ะ
Fine. I'll be You can you say yes, I can play with
ฮะ
I really hope you said yes, I could play with your friend.
เออเจ้าใหญ่คนก็สิเซเยสดอกก็ไผจะอยู่เฮือนดอก อยากไปเล่นน้ำหมู่
What? Yeah.
ไป
I have to run.
เดี๋ยว มึงอายกับน้องอายกับน้องเพิ่นเพิ่นนะบ้าน
Show me the picture.
จ้า ไปเข้าบ้าน <laughs> ฮอดบ้านแล้วก็เข้าบ้านตัวนอกมานั่งหยังอยู่นี่สองไอ้น้องเบื่อบ้าน <laughs> ไป let's go โอ้ยชอนเข้าบ้าน <laughs> นั่งทำไมเนี่ย <laughs> มึงเนี่ยนี่นะสองสิงขี่ขัน
Yuki-kan.
แอมขี้ขานว่ะ ชอน เข้าบ้านไหมเราอ่ะ